เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม ARK Mobile นะครับ วันนี้เราจะไปจับเจ้าเล็บยาวกันนะนะ ซึ่งคลิปนี้ก็นานมากเลย อัดทิ้งไว้นะนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบหมด In Spider-Man เอ้ย In Spy น้ำมะนาว เอ้ย Inspiration นะครับผม ถูกแล้ว มันเป็นช่วงที่แบบมารู้สึกน้อยๆของคนนะครับ <laughs> นะ ก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะเกม ARK จำได้ว่ามันเอ่ออยู่แถวๆนี้แหละ มันจะกินเป็นพวกมันมันฝรั่งกับแครอทนะนะ เป็นพวกแบบพืชใต้ดิน พืชแบบเขาเรียกว่าพืชอะไรอ่ะ มันเป็นพืชแบบปลูกใต้ดินเนี่ยเหมือนถั่ว เออ ขอหาตัวมันก่อนสักครู่ เนี่ยโอเค เจอแล้ว ตอนนี้มันก็อยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะครับผมนะ ซึ่งผมก็พยายามยิงมันอยู่นะ แต่มันก็ เดินมั่วซั่วไปทั่วนะ ก็เนี่ยยิงไม่ได้ <laughs> นะนะมันกำลังเดินมาละ จังหวะนี้แหละยิงได้ชัวร์ปราบ ชัวร์ปราบชัวร์ปรีบ ฟุบ โดน อ้าวไม่ไม่ตามอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงกล้าฆ่านกกูเหรออะแค่ไหนกันเชียววะฮะอ่ะอืมอืมอืมฆ่านกกูมึงฆ่านกกูอืมอืมอืมโอเคผมก็จัดการล้างแค้นเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปจับเจ้านั้นแบบจริงจังเลยดีกว่ามา <laughs> เอาเทอราโนดอนไปจอด <laughs> โดนมันกิน เอาละเอาละตอนนี้ผมเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ อืม แต่รู้สึกมันเจ็บอยู่แล้วไง ก็เลยจะจับง่ายเป็นพิเศษ ชุบมีการจุก มีการวิ่งนะ โดนข่วนแล้วตอนนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ แต่บังเอิญใส่เกราะไคตินเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้มันหนีละ นิสัยมันคือตอนมันโดนไล่ตอน ตอนมันเจ็บมากๆเนี่ย มันจะหนีละ อ่ะ สลบเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จับมันครับผม ใช้แมงกะพรุน จริงๆ อันนี้ในคลิปคือผม อ่า คิดว่ามันกินเนื้อนะ จริงๆ มันไม่กินนะครับผม กินแครอทนะ นี่นี่นี่ นี่ครับผม เอาแครอทให้มันกินนะ เนี่ย ค่า timing มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม แนะนำเป็นแครอทแล้วแหละ เพราะว่ามันแบบ มันหาง่ายอ่ะ เออ คือมันแค่ปลูกเอานะ ปลูกขนาดแค่เวลสองนะ ใช้ โอ้โห แครอทไปเยอะอยู่เหมือนกันนะผมก็ประมาณถ้าจำไม่ผิดเกือบหกสิบมั้งนะครับผมนะ ทีนี้ก็รอมันตื่น บอกเลยว่าผ่านไปประมาณนะ วันหนึ่งเต็มๆในเกมนะ วันครึ่งดีกว่าเออกว่ามันจะตื่นอ่ะมันนานมากเลยเว้ย แล้วมี airdrop ไปแต่ว่าไม่กล้าไปนะครับผมนะก็เพราะว่ากลัวกลัวมันจะโดนตัวอะไรมาร่อยนะครับผมตอนที่มันสลบอยู่ ตอนนี้ก็เป็น ตอนนี้ก็เป็น วันผ่านไปแล้วคืนหนึ่งนะครับผมนะ ที่รอเจ้าเล็บยาวมันตื่น <laughs> ส่วนเสื้อผ้าผมไม่ต้องถามครับโดนปีปลาปิรันย่ากัดครับผมนะ ไคตินก็เลยแตกหมดเลยนะครับ อ่าตอนนี้ฝนตกด้วย timing ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วก็มีการ ว่างๆครับผมนะก็วิดพื้นเล่นนะ เออเกมนี้มันน่าจะมีระบบวิดพื้นแล้วแบบเพิ่มพละกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะเออดู เออ นี่ครับงัดหัวงัดหัวตึงๆงัดหัว ปุ๊บอืม โอเคตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ มันก็ยังไม่ตื่นนี่ครับผมนะ ค่า timing อยู่ที่แปดสิบเจ็ดนะ airdrop มันลงมาสองสามอันแล้ว ก็ระแวงครับผมไม่กล้าไปไหนครับกลัวน้องมีอันตราย นะ โอ้เลือดน้องเหลือแค่ ร้อยหกสิบเจ็ด ให้ตายเถอะ อ่าตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็อ่าหมาเห่านะครับผม <laughs> ทุยไม่เกี่ยว ตอนนี้ค่า timing ก็อยู่ที่แปดสิบ อ่าเก้าสิบแปดนะครับผมจุดสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมน้องก็ใกล้จะตื่นแล้วแหละ แต่ก็ต้องเฝ้ากันหน่อยนะเพราะแถวนี้มันอันตรายมันมี raptor วิ่งเพ่นพ่านอยู่ด้วย โอ้แครอทนี่กินไปเยอะแมงกะพรุนจะหมดเลย <laughs> แมงกะพรุนเหลือหกอันน่ะโอ้ใช้เยอะเหมือนกัน อ่า โอเคตอนนี้น้องก็ตื่นแล้วนะ เรียบร้อย status ก็อยู่ประมาณนี้เลย มึงจะกดเร็วไปไหนเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห ประโยชน์ตัวนี้ก็เอาไปไปล่าเนื้อได้นะครับผมนะ ก็แบบ เกาะไคจินที่เราพังก็เอาไปล่าพวกมดได้นะครับผม พวกมดพวกมดพวกแมลงนะฮะ แถมน้องนี่ตีแรงมากด้วย แล้วก็อึดด้วยนะครับผม แต่อย่าแบบไปไฟกับตัวใหญ่นะ <laughs> ก็มีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนะพวกคอยาวเนี่ย แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าตัวนี้มันกินพืชอย่างแครอทมันฝรั่งเลย คิดว่ามันกินเนื้อซะอีกเนี่ย เห็นไล่เราตลอดเลย เนี่ยเป็นไง แกไอตัวนี้ที่มันเคยอ่า เกือบมาบ้านผมแล้วมันก็ฆ่าผมตุยสองรอบนะครับผมนะ ตอนนี้มันก็ได้เป็นพรรคพวกอะไรอย่างงี้ อืม นากามะ แต่ก็ แลกกับการเสียทาราโนดอนไป <laughs> ก็ต้องมาจับตัวใหม่นะครับผมนะ พยายามขี่หลังนะครับ <laughs> ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ ไม่เคยได้ ไม่เคยจับตัวใหญ่ได้ขนาดเนี้ย นะ ภาพมันก็จะกระตุกหน่อยนะครับผมแต่ว่าโปรแกรมมัน โปรแกรมเล่นมันไม่ค่อยดีนะครับผม ตอนแรกอัดคลิปก็ดูในคลิปมันก็ลื่นดีอะ แต่โปรแกรมเล่น เล่น <laughs> โปรแกรมเล่นเนี่ยมันสะดุดนะครับผม ผมพากเอาที่หลัง เอาสไลด์เฉย โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาเช้าแล้วก็กลับบ้านครับผมนะ เห็นแถวนี้มีแรปเตอร์คอยกลับดีๆนะครับผม เลือดน้องก็ยังไม่เต็มด้วย ฟื้นช้ามาก โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ นะ อ๋อ สะดุด สะดุด <laughs> อารมณ์เหมือนแผ่นสะดุดเลยอะ ถ้าสมัยนี้มีคนดูแผ่นดีๆอยู่นะ ตัวเล่นไม่ค่อยดีนะ หรือไม่ก็เป็นที่คลิปตัด ในโทรศัพท์แล้วผม ตอนแรกมันยาวกว่านี้ ก็ตัดเอา <laughs> เต็มคิดว่าจะยับขนาดนี้นะผม ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันมากเลยนะผมนะ อาร์คนี้ผมมันแบบ ผมรู้สึกหมด passion กับมันแล้ววะ แล้วก็หมด passion กับอย่างอื่นด้วย ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรที <laughs> นะ ช่วงนี้ก็ติดโปเกมอนครับผม อยู่ไหนนะ มาใหม่เลยแหละ ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากนะครับผมนะ ก็ขอโทษด้วยครับ ทำให้ผิดหวังนะครับ ผมรู้สึกแบบว่ามัน มันไม่ใช่ตัวผมเองอะ คือผมเป็นพวกแบบอิสระ อยากกลับมาเล่นตอนไหนก็เล่น <laughs> เออ จะเลิกตอนไหนก็เลิก เออ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากอัดคลิปเดียวแบบจบไปเลยนะ เออ อัดสักห้าชั่วโมงจบไปเลยเกม ARK เนี่ย โอเคครับ ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูมากๆครับผมนะ ก็บ๊ายบายครับผม See you again.